เพจดังออกมาแฉนาฟ ฉัฐนันท์ค่ะผู้ชมขาหลานสาวของแพทณปภานะคะหลังจากที่ถูกภรรยาเก่าของอดีตแฟนเนี่ยฟ้องร้อง หนึ่งแสน บาทปมที่เจ้าตัวเนี่ยไปด่าอีกฝ่ายว่าขายจุดๆค่ะก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของนาฟหลานสาวแพทณปภาค่ะก็ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจว่ามีการชอบหนุ่มนักแสดงกล้ามโตอย่างอาร์ตพศุตม์นะคะแม้ว่าฝ่ายชายจะมีแฟนแล้วแต่ก็ไม่ติดอะไรก่อนหน้านี้ที่เธอออกมาให้สัมภาษณ์นะคะจนเกิดดราม่าต่างๆนานาค่ะชาวเน็ตก็เลยเข้ามาถล่มแบบถล่มทลายอะทัวร์ลงคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทวงว่าเฮ้ยฝ่ายชายเขามีแฟนอยู่แล้วนะแล้วคบกันมานานมากเลยทำไมพูดแบบนี้กระทั่งต่อมาค่ะทางด้านของนาฟเนี่ยก็ออกมาอัดคลิปเป็นวิดีโอชี้แจงถึงประเด็นที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอโทษนะคะว่าส่วนตัวเนี่ยนาฟเองก็ชื่นชอบพี่อาร์ตมากๆเคยเจอเขาตอนเด็กก็คือตอนสิบขวบแบบที่เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วนั่นแหละกลับมาเจอเขาอีกทีก็คือมีการได้มาร่วมงานกันส่วนเรื่องที่พี่อาร์ตเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วเราไม่รู้มาก่อนว่าผู้หญิงที่ไปกับเขาคือแฟนกันเพราะว่าเท่าที่ไปสืบมาเนี่ยคิดว่าเป็นแค่ผู้จัดการเท่านั้นเองก็ไม่ได้คิดว่าเป็นแฟนกันนะคะอย่างเงี้ยก็คือต้องขอโทษแล้วกันขอโทษพี่ๆทุกคนหรือว่าคนรอบข้างที่มีผลกระทบกับข่าวนี้ส่วนตัวนับเองก็ยังรักแล้วก็เคารพพี่อาร์ตเหมือนเดิมเพราะว่ารู้จักกันมานานพี่เขาก็เป็นเสมือนพี่ชายของนับคนหนึ่งล่าสุดคุณผู้ชมขาเกิดดราม่าขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าทางด้านของเพจดังอย่างเพจอรรถรสนะคะออกมาโพสต์ข้อความว่าไอ้กรณีที่ว่านาฟเนี่ยถูกเมียเก่าของอดีตแฟนฟ้องร้อง หนึ่งแสน บาทคดีหมิ่นประมาทซึ่งการโฆษณาแล้วก็นาฟเนี่ยก็มีการเข้าไปคอมเมนต์ต่อว่าอีกฝ่ายด้วยคำพูดที่ค่อนข้างจะหยาบคายนะคะกลาง เฟซบุ๊ก เลยคือเป็นกลาง เฟซบุ๊ก ของคู่กรณีด้วยซึ่งทางนาฟเนี่ยได้มีการขอไกล่เกลี่ยแล้วก็เพิ่งจ่ายค่าเสียหายไปแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นค่ะแน่นอนค่ะว่าเพจอรรถรสเนี่ยเขาก็มีการออกมาขยายเพิ่มเติมนะคะบอกว่าแก มันมีประเด็นที่มีสาวท่านหนึ่งส่งข้อความมาหาแอดอยากให้แอดเนี่ยพูดถึงข่าวนี้บ้างก็คือมันเป็นเรื่องของเอ่อชีนาฟแล้วก็สาวท่านหนึ่งอันนี้ขอเล่าคร่าวๆนะคะเป็นรายละเอียดข้อมูลจากทางฝั่งเจ้าฝั่งเจ้าตัวเนี่ยมาเล่าให้ฟังเรื่องมันประมาณสักต้นปีก็คือมกราคมที่ชีนาฟเนี่ยเหมือนมีการเปิดตัวคบกับแฟนหนุ่มคนใหม่ซึ่งหนุ่มคนนี้เนี่ยก็เคยมีภรรยานะจดทะเบียนสมรสกันแล้วด้วยแต่ว่าเลิกรากันแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยคือมีเพจดังออกมาโพสต์รูปคู่ชีนาฟกับหนุ่มคนนั้นพ่วงด้วยแคปชั่นโยงหาแฟนเก่าหลังจากนั้นชีนาฟเนี่ยเธอก็เข้าไปคอมเมนต์บอกว่าไม่อยากเกี่ยวข้องกับหนูเหมือนกันค่ะอย่าให้ประจานมีหลักฐานหมดนะคะที่ขายจุดจุดจุดไม่ว่ายังมีบุคคลอื่นๆค่ะที่สาวเจ้าเนี่ยบอกว่าเป็นเพื่อนนับมาถล่มคอมเมนต์ว่านางเนี่ยเครียดจนนางแบบว่าทำการเหมือนเครียดก็เลยทำการฟ้องหมิ่นประมาทไปขึ้นศาลก็ให้ปรับ หนึ่งแสน บาทพร้อมกับขอโทษแต่ทว่าทางชีนาฟเนี่ยก็มาขอไกล่เกลี่ยนะบอกว่าตัวเองไม่มีเงินหรอกซึ่งปัจจุบันนี้จ่ายมาอยู่แค่ สองหมื่น ยังขาดอีก แปดหมื่น บาทจ้าส่วนทางด้านคู่กรณีของนาฟเนี่ยก็ออกมาโพสต์ข้อความชนะการฟ้องร้องแบบร่ายยาวเมื่อวันที่หกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยแหละพร้อมกับ เหมือนมีการฝากตั้งคำถามถึงนาฟว่าไอ้เงินที่จะต้องมีการชดใช้อีก แปดหมื่น บาท แล้วก็คำขอโทษผ่านสื่อเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้รับตอนไหน เพราะว่าตั้งแต่ศาลพิพากษาจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่อในเรื่องนี้เพิ่มเติมเลย เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงต่อนะคะ ก็คือต้องติดตามมาต่อไปค่ะ